MacBook Pro ในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนะครับ มากับสีใหม่สีพิเศษตรงหน้าเอาเลยนะครับ เห็นด้วยตาเนื้อคือสวยมากก็คือสี Space Black นั่นเอง สีนี้เนี่ยจะเป็นสีพิเศษที่มีเฉพาะในตัว MacBook Pro ชิป M3 Pro กับ เอ็ม สาม Max เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดเป็นตัว เอ็ม สาม ธรรมดาเนี่ยจะมีให้เลือกแค่ สอง สีก็คือ Space Gray กับสีเงินครับ จริงๆเนี่ยโอต้องบอกเลยว่า MacBook Pro เขาออกแบบมาเพื่องานมืออาชีพโดยเฉพาะเพราะดูจากสเปคแล้วนะครับ ซี พี ยู สิบสอง core จี พี ยู สิบแปด core และตรงนี้เนี่ย แรม สิบแปด กิกะไบต์ ความจุ หนึ่ง เทราไบต์นะครับ ก็คือเป็นรุ่นท็อปสุดของตัว เอ็ม สาม Pro ราคาก็เลยจะสูงนิดนึงนะ เก้าหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท แต่ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าเฮ้ย งบไม่ถึงนะครับ ในรุ่น เอ็ม สาม Pro ก็จะมีรุ่นรองท็อปลงมานะครับ ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แต่เรื่อง ซี พี ยู กับ จี พี ยู กับความจุเนี่ย ก็จะลดหลั่นลงมา แต่ถ้าเกิดใครมองว่าเอองบไม่พอนะครับ จะลดลงไปเป็นตัว เอ็ม สาม ธรรมดาก็ได้ครับ แต่ว่า แรมก็จะแค่ แปด กิกะไบต์เท่านั้น ดังนั้นก็เลือกตามความเหมาะสมสำหรับการใช้งาน ดีไซน์ของ MacBook Pro สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนะครับ มีความเป็น Retro Design ผสมกับ Modern Design ทำให้มันออกมา โอ้ส่วนตัวมองว่ามันค่อนข้างที่จะที่จะ timeless แล้วก็ดูคลาสสิกมากๆนะครับ จริงๆ ดีไซน์เนี่ย ถ้าเกิดเทียบกับตัวชิป เอ็ม ทู รุ่นก่อนเนี่ย แทบจะไม่ต่างกัน คือมันเหมือนกัน คือมีความเหลี่ยมแต่ตัดขอบโค้งทำให้ทุกอย่างมันดูสมดุลกันดีนะครับคีย์บอร์ดยังคงมีความปราณีตในทุกมิตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจัดเรียงนะครับ ตัวหนังสือที่ใช้ฟอนต์ต่างๆมาเนี่ย ก็มีความที่เราเนี่ยคุ้นเคยนะครับ สีขาวตัดกับปุ่มสีดำทำให้มองเห็นชัดเจน มีไฟ backlit ที่เขาเรียกว่าส่องสว่างขึ้นมาค่อนข้างที่จะชัดนะครับ แล้วก็เอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งคือโอเคแหละ เขาจะมีความเว้าลงไปนิดนึงทำให้ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยจะต่ำกว่าจุดพักมือเล็กน้อย เวลาเราพิมพ์เนี่ยมันทำให้เราพิมพ์ได้คล่องมากขึ้น อันนี้เป็นความรู้สึกที่โอใช้แล้วรู้สึกชอบอะนะ ก็เลยเอามาแชร์กันนะครับ แต่ในรุ่นนี้เนี่ยด้วยความที่เขามากับสี Space Black นะครับ เป็นสีใหม่ แล้วก็มีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือตรงที่เว้าลงไปอ่ะคุณผู้ชม ถึงแม้ว่าตัวเครื่องจะเป็นดำแล้วนะ แต่ว่าตรงที่เว้าลงไปเนี่ยจะมีความดำอีกระดับหนึ่งทำให้ปุ่มมันดูแปลกตาเราไป การปลดล็อกเครื่องนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็น MacBook ปี สองพันยี่สิบสาม แต่ก็ยังไม่ใส่ตัวการปลดล็อกด้วย Face ไอ ดี มาให้ เราจะต้องปลดล็อกเครื่องด้วยตัว Touch ไอ ดี นะครับ ก็คือปุ่ม power ที่มุมขวานั่นแหละนะครับ ก็เพิ่มลายนิ้วมือแล้วก็สแกนได้เลย แล้วก็ทำได้เร็วด้วยนะฮะ สิ่งที่โอชอบมากๆ ก็คือตัว Touchpad ครับ อันนี้โอชอบมาตั้งแต่รุ่นก่อนๆ ปีแบบดั้งเดิมเลยนะ เพราะว่า MacBook เนี่ยเขาทำมาดีในเรื่องของสัมผัสนะครับ ความแม่นยำ แล้วก็ความใหญ่ คือมันตอบโจทย์การใช้งาน คือถ้าเราไม่ต่ออุปกรณ์เสริมอย่างเมาส์เพิ่มเติมเนี่ย โอใช้โอก็สบายมากนะ ตรงนี้ก็ถือว่าทำมาดีอยู่แล้วนะครับ ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อเนี่ยนะครับ คือเขาก็ตัด Type A ทิ้งไปเลยนะ มันไม่มีมาให้นะครับ ก็จะมี Type C สาม พอร์ต ซึ่งเป็น Thunderbolt สี่ ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยก็จะมีตัวชาร์จที่เป็นแม่เหล็กนะครับ แปะปุ๊บก็ชาร์จเลยไม่ต้องเล็งอะไรมาก แล้วก็จะมี Audio Jack แบบ Combo สามจุดห้า ส่วนทางด้านขวานะครับก็จะมีพอร์ต เอช เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ แล้วก็สล็อตการ์ดที่แบบเป็น full size เลยนะครับ ก็สามารถเสียบใช้งานได้ง่ายๆนะครับ อันนี้ก็คือทั้งหมดนะที่เขาให้มา ส่วนดีไซน์ด้านล่างนะครับ ก็จะมี rubber feet ทั้งหมด สี่ จุดเป็นกลมๆแบบ flat นะ ไม่ได้เป็นโค้งนะ เป็นแฟลตตัดมาเลยนะครับ แล้วก็จะมีช่องระบายอากาศที่ให้มาโอ้เห็นด้วยตาเนี่ยก็ประมาณ สาม ด้านนะ เป็นช่องลมนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่เราจะพูดก็คือเรื่องเสียงนะครับ แต่ก่อนจะไปตรงนั้นมาแวะตรงนี้ก่อนนะครับ ก็คือเรื่องการออกแบบที่มีความสมดุลมี balance ที่ดีที่บอกแบบนี้เพราะว่าโอ๊ตสามารถเปิดแบบมือเดียวขึ้นมาได้เลย โดยที่ไม่ต้องแบบจับตัว body ด้านล่างนะครับ ตรงนี้โอ๊ตมองว่ามันเป็นความสมดุลอะที่ทำออกมาได้ดีรู้สึกถึงความพรีเมียม ดู balance ดีแล้วก็สัมผัสดีนะครับ เรื่องเสียงเนี่ยตำแหน่งของลำโพงจะมาแบบคู่ซ้ายขวาข้างๆกับคีย์บอร์ดนะครับ เสียงเนี่ยด้วยความเป็น Mac มันมีแบบศักดิ์ศรีมันค้ำคออยู่ เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ทอดทิ้งนะครับ เสียงมาดีเหมือนเดิม อ่ะเปิดให้ฟัง
There was never wrong till there was right.
เรื่องหน้าจอถือว่าเลิศมากนะครับ เพราะว่ายกสเปคจากรุ่นก่อนมา ไม่ว่าจะเป็นความเป็น Super Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ หน้าจอ ProMotion หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ขอบเขตสี ดี ซี ไอ พี สาม ความละเอียดเนี่ยก็ให้มาเท่ากันด้วยทำให้ถ้าเกิดคุณจะเอา MacBook Pro เครื่องนี้ไปตัดต่อวิดีโอนะคะ Final Cut Pro Premiere Pro หรือว่าไปทำกราฟิก Lightroom Photoshop ต่างๆเนี่ยก็คือสามารถเอาไปใช้ได้พึ่งพาได้แน่นอนนะครับ โอเคแหละ Sizing นะหน้าจอ สิบสี่ นิ้วที่เอารีวิวตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดตัดต่อวิดีโออาจจะเล็กเกินไปก็อาจจะขยับไปรุ่น สิบหก นิ้วก็เป็นได้นะครับ แล้วแต่ความถนัดของคุณผู้ชม และตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าในการใช้งานนอกจากเอาไปใช้ทำงานแล้ว ในแง่ของความบันเทิงตัวนี้ก็ถือว่าจัดเต็ม เพราะว่าถ้าเกิดคุณดูคอนเทนต์ เอช ดี อาร์ ใน Netflix นะ สมมุติว่าเราดูใน Netflix นะกัน ตัวนี้เนี่ยจะ peak สุดๆนะครับ ความสว่างสูงถึง หนึ่งพันหกร้อย nit ครับ และในแง่ของคอนเทนต์ เอช ดี อาร์ ตัวนี้จะทำได้เหนือกว่ารุ่นก่อน หนึ่งร้อย nit นะครับ รุ่นก่อนทำได้ ห้าร้อย อันนี้ขยับขึ้นมาเป็น หกร้อย nit ครับ และอีกอย่างหนึ่งคือที่จะต้องบอกเลย ดีไซน์หน้าจอนะครับ มากับติ่ง notch นะครับ ก็จะเป็นติ่งเล็กๆ เหลี่ยมๆนะครับ ก็เป็นตำแหน่งของกล้องเว็บแคมนั่นเอง แล้วก็ความละเอียดของกล้องเว็บแคมเนี่ยก็คือ Full เอช ดี และพึ่งพาได้ด้วยนะครับ มาถึง part การประมวลผลกันนะครับ MacBook Pro เครื่องนี้เนี่ยมากับชิป M สาม Pro อย่างที่เรารู้กันครับ แต่ว่าพอเรา benchmark ออกมาแล้วเนี่ยผลทดสอบนะครับชิปตัวนี้ยังคงเป็นรองตัวชิป เอ็ม ทู Ultra เอ็ม วัน Ultra แล้วก็ เอ็ม สาม Max อยู่นะครับ มันมีเหตุผลนะ ไม่ต้องตกใจไป เพราะว่าชิปเหล่านั้นนี่มีจำนวนแกนประมวลผลที่มากกว่าชิปตัว เอ็ม สาม Pro นั่นเองนะครับ ต่อมาถ้าเกิดเราลองไปเทียบกับตัวฝั่ง Windows กันบ้างนะครับ ฝั่ง Windows เนี่ยก็มี ซี พี ยู หลายตัวที่ทำได้ดีกว่าชิป M สาม Pro เหมือนกันนะครับออย่างเช่นตัว Core ไอ เจ็ด หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ศูนย์ เค นะครับ หรือว่า Ryzen เก้า Series ใหม่ๆรวมถึงตัว Core ไอ เก้า นะครับ ก็มีหลายตัวที่ทำได้ดีกว่า Storage ความจุหนึ่งเทราไบต์นะครับสำหรับ speed ในการอ่านและเขียนนะครับ นี่ก็ตามนี้เลยคุณผู้ชมทำได้ดีนะ อันนี้ test ผ่าน Speed Test นะครับ Write หกพันหนึ่ง Read ห้าพัน อันนี้ก็ถือว่าโอ้ทำได้น่าประทับใจ ต่อมาเรามาดูใน part ของการทำงานร่วมกับซอฟต์แวร์กันบ้างดีกว่านะครับ ด้วยความที่ทีมงานของเรานะครับ ก็ถนัดฝั่ง Adobe มากกว่า เราก็จะ test ผ่าน สอง ซอฟต์แวร์ด้วยกันก็จะมี Premiere Pro กับตัว Lightroom นะครับสำหรับ Premiere Pro เนี่ย โปรเจกต์ที่เป็น โฟร์ เค นะครับ แล้วก็ Export ออกมาไฟล์ความยาวประมาณ เก้า นาทีนะครับ เวลาที่ตัว MacBook ตัวนี้นะครับ สามารถทำแบบ Export ออกมาได้นะครับ ก็ตกใจอยู่เหมือนกันนะครับ เก้า นาทีเลยทีเดียวนะฮะ แต่ว่าตัวคอมพิวเตอร์นะครับที่เป็น base test ของเราที่ทีมงานเราใช้อีกตัวหนึ่งที่เป็นฝั่ง Windows เนี่ยนะครับใช้เวลาไปประมาณ สี่ นาทีกว่าเท่านั้น เวลาค่อนข้างจะแตกต่างกัน แต่พอเรามาใช้ Adobe Lightroom นะครับในการแปลงไฟล์ RAW เป็นไฟล์ JPEG นะครับ MacBook เครื่องนี้ทำเวลาได้ดีมาก ยี่สิบแปด วินาทีเท่านั้นเองนะครับ ขณะที่ตัว Base Test ที่เป็นคอมพิวเตอร์ของทีมงานเราเนี่ยนะครับ ก็ใช้เวลาไป สอง นาทีกว่าๆนะครับ มาถึงเรื่องพลังงานนะครับ อย่างแบตเตอรี่ เพราะว่าคนใช้ MacBook บางคนก็ต้องเน้นการพกพาเป็นหลักนะ ทางแบรนด์เขาก็เคลมมานะครับ ว่าถ้าเกิดดู Apple ที วี ต่อเนื่องเนี่ย ก็จะดูได้ประมาณ สิบแปด ชั่วโมง แต่โอ๊ตเป็นคนไทยที่ติด YouTube มากๆ เราก็เลยใช้แบบเราๆนะครับ ก็ลองเปิด YouTube ดู สาม ชั่วโมงแบตเตอรี่ลดไปประมาณเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะก็ตีซะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันคร่าวๆ ทำให้ถ้าเกิดเราดู YouTube ต่อเนื่องนะครับว่าเปิดความดังประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็จะดูได้ สิบห้า ชั่วโมง ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าประทับใจ เพราะว่าเราต้องพูดกันตามตรงว่าแล็ปท็อปที่มีประสิทธิภาพชิประดับนี้เนี่ย ส่วนใหญ่ในท้องตลาดจะแบตเตอรี่ไม่อึดเท่านี้หรอกนะ ก็อยู่ประมาณ สิบ ชั่วโมงก็เก่งแล้วนะครับ อันนี้ก็ถือว่าจัดการพลังงานได้ดีเรื่องความร้อนเนี่ยการใช้งานทั่วๆไปอย่าง โอดู Netflix นะครับ ความร้อนรวมที่เกิดขึ้นก็อยู่ในช่วง ห้าสิบ องศานะครับ ก็ถือว่าไม่ได้ร้อนอะไรมากมาย ถามว่าความร้อนเกิดขึ้นไหมก็เกิดขึ้นนะ เพราะว่าด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นช่องอากาศที่เข้าไปด้านใน แล้วก็ระบายออกใต้หน้าจอ จริงๆ เสียงพัดลมแทบจะไม่ได้ยินนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเอามือไปอังๆเนี่ยก็สัมผัสได้เหมือนกันว่ามันมีไออุ่นๆขึ้นมา แต่ไม่ถึงกับร้อนมาก ต้องบอกว่าสภาพห้องของเราเนี่ยนะครับก็อยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ องศาด้วยนะ ความร้อนก็ถือว่าทำได้โอเคนะ ส่วนจุดพักมือที่หลายๆคนกังวลว่ามันจะแผ่มาถึงไหมร้อนไหม จากที่สัมผัสไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ เพราะว่ามันแทบไม่รู้สึกเลยกับความร้อนที่แผ่มานะครับ อันนี้ก็เป็นการใช้งานแบบ lightweight แต่ถ้าเกิดเราไปใช้งานแบบหนักๆบ้างนะครับ อย่างเช่นการ Export ไฟล์ที่โอทำเนี่ยนะ ความร้อนรวมนะครับ เขาพยายามเลี้ยงไว้ไม่ให้เกิน เจ็ดสิบสอง องศา ซึ่งพอแตะ เจ็ดสิบสอง ปุ๊บเขาก็จะ down ตัวเองลงมานะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมันใช้ทรัพยากรมันก็จะเด้งขึ้นไปใหม่ แต่มันก็ไม่เกินนี้จริงๆ คุณผู้ชมเขาควบคุมเอาไว้นะครับ สรุปนะครับสำหรับ MacBook Pro M สาม Pro ก็คือว่ามัน มีส่วนที่มันพัฒนาอย่างละเล็กละน้อยจากรุ่นก่อน สิ่งที่คุณจะได้นะครับ ก็คือชิปตัวใหม่ที่ประสิทธิภาพดีขึ้น และสีใหม่ที่มากับรุ่นนี้โดยเฉพาะนะครับ อื่นๆเนี่ยก็อย่างที่บอกไปมันเล็กๆน้อยๆนะ แล้วก็ลืมบอกไปว่าอะแดปเตอร์ที่ให้มานะครับ ตัวนี้ขนาดค่อนข้างใหญ่สีขาวแล้วก็มีน้ำหนักด้วยเหมือนฮาร์ดดิสก์ลูกนึงเลย ตัวนี้ขากลมที่ต้องชมเชยของเขาเป็นขากลมที่เสียบแล้วมีความมั่นคงไม่งอกแงกนะครับ แล้วก็จ่ายไฟได้สูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์ และแถมเป็นตัวอะแดปเตอร์ที่เป็น พี ดี ด้วยนะครับ ถามว่าตัว MacBook Pro เครื่องนี้เนี่ยกับชิปใหม่เหมาะกับใครนะครับ ถ้าเกิดคุณมี MacBook Pro ที่เป็น M สอง Pro อยู่แล้ว เป็น โอ โอ จะไม่เปลี่ยน เพราะว่ามันไม่ได้ก้าวกระโดดขนาดนั้น อาจจะใกล้เคียงกันอยู่แล้ว ก็เลยคิดว่าไม่น่าสนใจขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดคุณใช้ สักชิป เอ็ม วัน อ่ะอันนี้น่าสนใจเพราะว่ามันจะมีความก้าวกระโดดในเรื่อง performance ค่อนข้างเยอะ ก็ลองพิจารณาราคาดูก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็ค่อนข้างแรงนะ ราคา เก้าหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ ถ้าคุณไหวก็ไปต่อ ถ้าไม่ไหวใช้ตัวเก่าก่อนที่เป็นตระกูล M ก็ไม่ว่ากันครับอ่ะคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ กดติดตาม CyberBIZ ทุกช่องทาง เรามี TikTok แล้วก็ไปกดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ